ตอนที่เก้า ชงชงเป็นไงสะใจเธอหรือยังให้สะใจอะไรคนที่ชนฉันไม่ใช่หมอนี่ไอ้หมอนี่ใช่ไหม ไอ้เวรเอ้ยยังจะกล้าสู้กลับอีกหรอ ไม่คิดเลยว่าแกจะใจกล้าขนาดนี้ ไอ้สารแล้ววันนี้แก ยังไม่ยอมอีกหรอไอ้พวกเรือขอเอาให้ตายไปข้างไอ้สี่จับมันไว้ฆ่ามันเลย <coughs> คือ ไอ้สามแกมันโง่หรือไงเข้าไปช่วยสิวะเชี่ยไอ้ ก็ เป็นหมาบ้าหรือไงปล่อยนะไว้เชี่ยเอ้ยใครก็ได้รีบช่วยแล้วเดี๋ยวจับเด็กเวรสองตัวนั้นไว้ให้แกไปช่วยมันเชี่ยเอ้ยไอ้นี่มันแรงเยอะชะมัด ไอ้ห่าเอ้ยมันกัดฉันแล้วไอ้นี่มันหมาบ้าชัดๆไอ้บ้านี่มันแรงเยอะเกินไปแล้ว หยุดกันได้แล้วไอ้บ่อนั่นแรงเยอะอย่างกับควายแต่กลับโดนไอ้เด็กนี่จับไว้ได้ด้วยมือเดียวแกเป็นใครจางฉี่ไม่โดนกัดใช่ไหมไม่โดนทำไมหรอมาทางนี้ไปกับฉันเดี๋ยวก่อนเรื่องของเรายังไม่จบเพ่ผม <coughs> ผมรู้สึกมึนหัวเป็นไรหวัดกำเริบหรือไงตอนบ่ายก็มีแค่น้ำมูกไหลนิดหน่อยเองไหลแกโดนมันกัดหรอเออทำไมฟังจากที่มันพูดดูท่ามันน่าจะติดเชื้ออยู่แล้วตอนนี้โดนกัดซ้ำแถมยังใกล้หัวขนาดนี้อีกไม่นานคงจะกลายเป็นซอมบี้แกทำบ้าอะไร โชคดีตอนนี้พวกซอมบี้ยังไม่มีสติปัญญาอะไร จางฉี่บอกมาใครบ้างที่ต้องกำจัดอะอะไรนะนี่เรารู้จักกันหรอไอ้โดแกมันอวดดีกันไปแล้ว เก๋อไอ้เด็กเว้นอยากตายหรือไง เฮ้ยแกเป็นอะไรโดนต่อยแค่หมัดเดียวชักดิ้นชักงอเลยเหรอใครคนไหนยังไม่พอใจอีกเดี๋ยวฉันจะประทานหมัดให้เต็มๆสักหมัดเอาไหมจางฉี่พาเพื่อนนายออกไปรอข้างนอกเดี๋ยวฉันตามไปอ๋อโอเคพวกเราไปกันเถอะแกจะทำอะไรแดกเหล้าจะไม่รู้จักพ่อไม่รู้จักแม่ตัวเองแล้วหรือไงเกือบทำให้เพื่อนฉันตายคาที่อยู่แล้วนะแกด่าพูดบ้าอะไรของแกวะหลีกไปเชี่ยไอเด็กเวรนี่แกอยากตายใช่ไหม ไอสารแล้วไอเด็กเวรเอ็งมาเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวตรูจะถลกหนัง เฮ้ยเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยไอตัวเงินตัวทองเป็นบ้าไปแล้วหรือไงดึงมันออกไปดิไอประตูห้องน้ำเปิดได้ไง ช่วยด้วยช่วยด้วยคุณครับเกิดอะไรขึ้นต้องการความช่วยเหลือไหมครับล็อกประตูนี้ให้แน่นห้ามไม่ให้ใครเปิดเด็ดขาดแล้วโทรแจ้งตำรวจกับโรงพยาบาลบอกว่าห้องนี้มีคนป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่โรโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่หรอทำตามที่ผมบอกครับครับ พวกเราไปกันเถอะไม่ไม่จริงนะเสียงดังขนาดนี้มันเบื่อไปหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นทำไมวุ่นวายแบบนี้มีลูกค้าบอกว่าในนั้นมีคนป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่โรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่มีโรคแบบนั้นจริงๆหรอเนี่ยรู้เรื่องนี้ด้วยหรอเคยได้ยินมาบ้างไปไปดูกล้องวงจรปิดกัน เก๋อ เจาะแจ้งตำรวจรีบแจ้งตำรวจแล้วเร็วเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วพี่ครับขอบคุณที่ช่วยพวกเรานะครับแต่พี่คือฉันชื่อเจียงเซียวหยงได้รับการว่าจ้างมาคุ้มครองพวกนายไม่ต้องถามว่าใครเป็นคนจ้างหรอกพี่โรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ที่พี่พูดถึงด่ามันมีจริงหรอในเน็ตบอกว่าเป็นข่าวลวงไม่มีโรคแบบนั้นงั้นที่เกิดขึ้นในห้องเมื่อกี้เป็นแค่ภาพหลอนหรออ๋อแล้วแล้วโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันมียารักษาไหมภัยพิบัติครั้งนี้มันจะไม่จบลงง่ายๆมันจะเลวร้ายลงเรื่อยๆโลกใบนี้เข้าสู่ยุคสุดท้ายแล้วก็ อะ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีเฮ้ยได้ทำบ้าอะไรนี่มันโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่สถานการณ์ในตอนนี้เป็นแค่การระบาดในช่วงแรกคนส่วนใหญ่ยังอยู่ในช่วงพักตัวอีกไม่นานก็คงระบาดหนักเพราะงั้นถ้าอยากรอดตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปก็ทำตามที่ฉันบอกครับพี่หยงอ๋อมสำเร็จแล้วหรอพอดีเลยไปดูหน่อยซิว่าร้านค้าเปลี่ยนอะไรบ้างร้านค้าระบบกล่องเสบียงพร้อมปลูกยุคสุดท้ายเลเวลหนึ่งลบสองแต้มกล่องเสบียงน้ำตาลน้ำมันโปรตีนเลเวลหนึ่งลบห้าแต้มกล่องเสบียงอาวุธเลเวลหนึ่งลบห้าแต้ม reset ด้วยตนเองลบสองแต้มกล่องเสบียงพร้อมปลูกยุคสุดท้ายยังอยู่ดูท่าคงต้องซื้อมันก่อนหรือไม่ก็ใช้แต้ม reset ด้วยตนเองแต่กล่องเสบียงพวกนี้ดูมีประโยชน์แถมยังราคาไม่แพงด้วยเดี๋ยวกลับไปที่ฐานที่บ้านแล้วค่อยแลกมาแล้วกันตอนนี้ยังมีปัญหาใหญ่รออยู่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมจะไว้ใจบอด้านผมคิดว่าเป็นเพื่อนกันมาตลอดชาติที่แล้วจางฉี่โดนเพื่อนร่วมหอคนหนึ่งหักหลังทำให้เพื่อนคนอื่นๆตายกันหมดเหลือแค่จางฉี่รอดมาได้คนเดียวแล้วไอ้คนที่ฆ่าเพื่อนคนอื่นๆน่ะมันคือใครในนี้กันนะที่รักที่นั่นเป็นไงบ้างของที่พูดถึงเมื่อไหร่จะเอามาส่งให้สักทีตอนนี้ข้างนอกมันวุ่นวายไปหมดแล้วเนี่ยฉันไม่กล้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตเองหรอกอีกแป๊บหนึ่งที่รักเดี๋ยวจัดการธุระเสร็จแล้วฉันจะรีบเอาไปให้อะมีอะไรหรอที่รักมีคนมาเคาะประตูฉันวางก่อนนะ หอจะเคาะประตูแรงขนาดนั้นทำไมเนี่ยตกใจหมดเลยลุงเหลียวที่อยู่ชั้นล่างเมื่อเช้าโดนพาตัวไปแล้วพาพาตัวไปแล้วหรอใครพาไปรถตำรวจกับรถพยาบาลรับไปพร้อมกันอ๋อฉันว่าเราเชียวทำไมตอนเช้าข้างล่างได้วุ่นวายดูท่าโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ดิไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแล้วของที่ลิซูหยงสัญญาว่าจะให้ส่งมาให้หรือยังยังเลยฉันบอกหลอดแล้วว่าผู้ผู้ชายมันไว้ใจไม่ได้สักคนงี้สิฟังฉันนะโทรหาเขาบอกว่าที่จริงซื้อหยงมีของเยอะแยะช่วงโรคระบาดแบบนี้เขาจะได้กอบโกยกำไรได้จริงเหรอแล้วเธอไปรู้มาจากไหนก่อนหน้านี้ฉันไปที่บ้านเจียงซือหยงแล้วโดนไล่ออกมาฉันก็เลยสั่งให้พวกหมาล่าเนื้อไปสืบเรื่องหมอนั่นปรากฏว่าวันเว้นวันก็มีแต่รถขนของไปส่งที่โรงงานร้างๆของหมอนั่นดูท่าหมอน่าจะรู้เรื่องโรคระบาดตั้งนานแล้วก็ไม่เห็นแปลกหลี่ชูหยงก็รู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วฟังฉันรีบโทรไปบอกเขาและให้เขาไปจัดการพอถึงตอนนั้นก็คงมีของให้เหลือใช้เยอะเธอก็ให้หลี่ชูหยงแบ่งกำไรให้พวกเราเยอะๆถึงตอนล่าสุดแล้วครับท่านผู้ชมและก็โคตรมันอีกเช่นเคยผมว่าไอ้ด่างนี่จะไปบ้านพระเอกแล้วโดนสอยแน่นอนและอีกอย่างครับที่ผมเดาว่าไอ้แก๊งที่ทำเพื่อนพระเอกจะต้องตายทั้งหมดและก็ตายจริงด้วยนี่มันพลังดาวเลเวล max ของ IP สามสิบยังไงก็รอติดตามต่อไปด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามเพจกับแปลด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการแปลต่อไปแล้วเจอคลิปหน้าบาย